นะคะ จงหาผลคูณต่อไปนี้นะ ข้อที่1เนี่ยคือการคูณระหว่างเอกนามก็คือ 3 คูณกับพหุนาม ก็อาศัยหลักการกระจายเข้ามาใช่ไหมก็เอา 3 คูณกับ x จะได้ 3x นะคะบวกกับอะไร 3 คูณกับ y ก็ได้ 3y ตัวนี้ก็เหมือนกันเพียงแต่เขียนรูปแบบแทนที่จะเอา4ไว้ข้างหน้าก็เอา4ไว้ข้างหลัง แต่ก็กระจายเหมือนกันกระจาย4เข้าไปคูณกับ15เป็น60กระจาย4เข้าไปคูณกับลบ m ก็เป็นลบ 4m ตัวนี้ก็เหมือนกันเป็นเอกนามกับพหุนามนะคะก็เอา7กระจายเข้าไป8 7 56 56a บวกกับ7คูณเข้าไป12นะคะ ก็12 7เป็น 84b นะคะตัวนี้ก็เหมือนกันเอกนามลบ 13t นะคะคูณ t ก็จะเป็นลบ 13t กำลัง2เอาลบ 13t คูณด้วยลบ7ก็จะเป็นบวก7 3 21นะคะทด2 7 1 7เป็น9 91 t นะคะตัวนี้ก็เป็นเอกนามเห็นไหมคะ เอกนามคือลบ 2x นะคะคูณ x กำลัง2ก็จะได้ว่าเป็นลบ 2x ยกกำลัง3เอาลบ 2x คูณเข้าไป ก็จะเป็นลบ 4x กำลัง2เอาลบ 2x คูณเข้าไปก็จะเป็นบวก 2x ข้อนี้นะคะเอาลบ 4x ยกกำลัง3คูณเข้าไปก็จะเป็นเท่าไหร่4 5 20นะคะเครื่องหมายเป็นบวก x ยกกำลัง3กับ x ยกกำลัง3คูณกันเป็น x กำลัง6เอา 4x ยกกำลัง3คูณเข้าไป นะคะก็จะได้เป็นลบ 4x ยกกำลัง5เอาลบ 4x ยกกำลัง3คูณเข้าไปก็จะเป็นบวก7 4 28x กำลัง3ส่วนข้อ7นี่เริ่มจะเป็นการคูณระหว่างพหุนามกับพหุนาม นะคะก็กระจายเหมือนกันแต่กระจายทีละตัวเอา x ไปคูณ x ก็จะเป็น x กำลัง2เอา x คูณกับ7ก็บวก 7x เอา3คูณกับ x บวก 3x เอา3คูณกับ7 7 3 21ตัวนี้ยังทำให้สำเร็จนะคะได้อีกก็คือจะเป็น x กำลัง2บวก 3x กับบวก 7x ก็เป็นบวก 10x บวกด้วย21 ตัวนี้นะคะก็เป็นพหุนามคูณกับพหุนาม ก็กระจายเข้าไป นะฮะ 7x คูณกับ 9x 9 7 63 x กำลัง 2 7x คูณกับบวก 2 ก็เป็นบวก 14x บวก 1 คูณ 9x ก็เป็นบวก 9x บวก 1 คูณ 2 นะคะก็จะเป็นบวก 2 นะคะ ทีนี้เราก็จะนะเป็น 63x กำลัง 2 ตัวนี้คือบวก 14 กับบวก 9 เป็นบวก 23x บวก 2 นะคะ ส่วนตัวนี้คือ 5 คูณ 5 5x คูณ 5x ก็เป็น 25x กำลัง 2 นะคะตัวนี้ก็บวกกับเท่าไหร่ 10x ตัวนี้ก็ลบ 10x ตัวนี้ก็เป็นอะไรลบ 4 บวก 10 ลบ 10 หายไปก็เหลือ 25x กำลัง 2 ลบ 4 ตัวนี้นะคะ ตัวแรกก็ 4x คูณ x ก็เป็น 4x กำลัง 2 4x ลบ 1 คูณด้วยลบ 1 ก็เป็นลบ 4x 3 ลบ 3 คูณด้วย x ก็เป็นลบ 3x ลบ 3 คูณด้วย 1 ก็บวก 3 ตัวนี้ทำได้ต่ออีกนะคะ ก็จะเป็น 4x กำลัง 2 ลบ 4 ลบ 3 ก็เป็นลบ 7x บวกกับ 3 เนี่ยค่ะ เป็นคำตอบ